3สิ่งสำคัญที่คุณต้องรู้ก่อนพบเจ้าหน้าที่สรรพากร เพราะอาจทำให้คุณเจ๊งได้ นี่เป็นปัญหาของหลาย ๆ คนที่วันนี้นะคะ คุณอาจจะได้รับเทียบเชิญคือหนังสือคุดจากทางกรมสรรพากรแล้ว แต่ถ้าคุณเข้าไปพบเจ้าหน้าที่โดยที่คุณไม่ได้มีการเตรียมตัว ไม่ได้ตั้งสติใด ๆ เลย มันก็อาจจะสร้างปัญหาทำให้กำไรที่ผ่านมาของคุณ แทบจะไม่เหลือเรียกว่าเจ๊งนี่แหละค่ะ หลักง่าย ๆนะคะ วันนี้ถ้าคุณได้รับหนังสือจากสรรพากรแล้วสิ่งที่คุณต้องทำก็คือ 1. คุณต้องมาดูแล้วว่ารายได้ที่คุณได้รับมาทั้งปีของคุณเนี่ยได้มาที่เท่าไหร่ โดยคุณอาจจะเอาเรื่องของ statement ที่เกิดขึ้นจากการรับรายได้ของคุณเป็นหลักนะคะ ข้อ 2 คุณต้องกลับมาเช็คว่าสินค้าหรือบริการของคุณที่คุณขายเนี่ยมันได้รับสิทธิ์ยกเว้นเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยไหม ถ้าคุณไม่รับสิทธิ์ยกเว้นเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่ม คุณก็ต้องมาดูว่ารายได้ที่คุณได้รับทั้งปีอะค่ะ ยอดมันเกิน1,800,000 บาทด้วยไหมคะ เพราะคุณจะเจอเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยค่ะ 3. ณ วันนี้ที่คุณขายของที่ผ่านมา คุณมีบิลเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เป็นต้นทุนของสินค้าของคุณไว้หรือยัง คุณสามารถเอาสิ่งนั้นนะคะมาใช้เป็นค่าใช้จ่ายกับทางกรมสรรพากรได้ ถ้าคุณมีบิลที่ถูกต้องนะคะ แต่ส่วนใหญ่อะค่ะที่พลาดคืออะไรรู้ไหมคะ ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาเป็น private consult หรือมา VIP Group Coaching จากอาจารย์นะคะ ลูกค้าจะไม่รู้วิธีการในการสร้างค่าใช้จ่ายหรือเก็บบิลที่ถูกต้อง มันทำให้อะค่ะเงินหายกันเป็นหลักล้านจากความไม่รู้ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะสิ่งที่คุณต้องทำถ้าคุณทำ3สิ่งนี้มันจะช่วยให้คุณนะคะทำธุรกิจเนาะแล้วก็ประหยัดภาษีได้ด้วยตัวของคุณเอง เพียงแค่คุณมีความรู้ที่ถูกต้องไม่งั้นนะคะ เวลาคุณถูกเรียกมาแล้วคุณไม่มีความรู้เลย มันอาจจะเจ๊งได้จริง ๆนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณต้องรับมือเวลาที่จะเข้าไปพบเจ้าหน้าที่นะคะ และถ้าคุณอยากจะเรียนรู้ภาษีแบบง่ายๆ คุณสามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะ และถ้าคุณไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ดีๆ จากอดีตเจ้าหน้าที่สรรพากรมากกว่า 17 ปี คุณสามารถติดตามได้ที่ @taxexpert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ จะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ